เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคยนะครับ อ่า วันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะครับ เพราะว่ามีตัวกาชาครบรอบ เจ็ด ปี เจ็ด ปี เจ็ดสเต็ปนะฮะ แล้วมันดียังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่า ผมเก็บเพชรมาก็เพื่อวันนี้นะ แต่ผมก็ไม่ได้จะเปิดอะไรอลังการหรอกนะครับ นี่ครับ อ่า อ่า เป็นตัวอิจิโกะกับอิชิดะนะ อิจิโกะ ฟินซี่ อิชิดะใช้ดาบ แต่ก็ยังเป็นฟินซี่อยู่ดี อ่า สวยครับ สองตัวหน้าตู้ เดี๋ยวเรามาพูดกันทีหลัง ขออนุญาตพูดตัวร่วมตู้นะฮะ ไอเซนนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ ตัวนี้แรงมากใช้ง่าย แล้วก็เป็นตัวครบรอบ หก ปี ตัวที่แรงครับ ตีกิวเก่งฮะ ตัวนี้สวยครับ ใช้ได้เลย ดีสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ดีที่สุด ดูดีที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ฮะ ไอเซนม่วงนะฮะ ต่อไปโกะเขียวครับ โกะเขียวตัวนี้ก็แรงมากๆครับ เล่นง่ายฮะ แนะนำให้เล่นมือฮะ แล้วก็เป็นตัวที่ skill แรง เล่นดี กิลดีเช่นกัน สังเวียนสวยฮะ สองตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะละ มันแรงมากๆเลย แรงแบบอันดับต้นๆในเกมเลยนะ ต่อไปเป็นโรสโรสฟ้าฮะ โรสฟ้าตัวนี้เก่งสังเวียนครับ เก่งสังเวียนมากๆครับ เป็นเรียกได้ว่าเป็น top เลยก็ได้ top สังเวียนนะ ตัวนี้มีตัวนี้นี่โอเคเลยดีเลยสำหรับโหมดสังเวียนนะ ในตอนนี้โรสฟ้าสุกิชิมะเขียวเนี่ย พวกเนี้ย อุลฮาระเขียว อ่า ตัวสังเวียน พวกนี้ดีเลยฮะ ต่อไปเป็นนกนะฮะ นกเขียวนี่ชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ที่มันต้องปลุกพลังตอนที่สู้กับ สู้กับไอตัวนั้นน่ะ ตัวที่หน้าอกแหว่งอ่ะ เฮ้ยมันชื่ออะไรล่ะรองหัวหน้าคิระ เออ ตัวนี้เป็นตัวที่ตีกิวแรงมากๆฮะ อ่า แล้วก็รู้สึกจะแรงที่สุดในสำหรับผู้สังหารของเขาเลยนะ ผู้สังหารอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าแรงมากครับ ตัวนี้เป็น เรียกได้ว่าเป็น เอส กิลเลย ต่อไปเป็นโมโมะม่วงฮะ โมโมะม่วงตัวนี้เก่งสังเวียนครับ สามารถเพิ่มเลือดได้ฮะ สวยครับ แล้วก็ drop หยาดน้ำสีส้ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม มัตสึโมโตะแดงครับ ตัวนี้แรงดี เป็นตัวใหม่ แรงมากๆเลยแหละ ประโยชน์ไม่ค่อย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า โทชิโร่แดงครับ drop น้ำหอมเขียว ตัวนี้ ตัวใหม่แล้วก็แรงพอสมควรฮะ ต่อไปเป็นลิลูกะเขียวลิลูกะเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเยอะเหมือนกันนะ เห็นบ่อยมากเลยมีเยอะด้วย ตัวนี้อ่า drop หยาดน้ำสีฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเป็นแชทม่วงฮะ แชทม่วงตีกิวแล้วก็แรงฮะ แรง แรงมากๆในตอนนี้ แต่ประโยชน์ รู้สึกจะยังไม่ค่อยเห็นนะ นอกจากตีกิวนะ กินโจฟ้าครับ drop น้ำหอมแดง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้สวยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า แล้วเราก็จะมาพูดถึงอิจิโกะกับอิชิดะนะฮะ เดี๋ยวผมขอเริ่มที่อิจิโกะก่อนเลย อิจิโกะนะฮะ อ่า สังกัดยมทูตนะ อ่า เสียดายนะ ทำไม เป็นกวินซี่แท้ๆ ทำไมสังกัดยมทูตนะ เลือดสูงครับ เอ ที เค ปานกลาง พลังป้องกันก็ดูดีใช้ได้ critical สูงพอสมควร แล้วก็ เอส พี สูงมากครับ แปดร้อยหกสิบสี่ เลย อ่า สอง สังหารสองอันครับ คือโยมทูตกับอารันคา ไม้ตายติดสถานะ อ่า เหน็บชาครับ แล้วก็อ่อนแรง ติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ใช้ปุ๊บติดปั๊บ ลิงก์สวยมากครับ ลด cool time ถ้าโจมตีแรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขั้นสูงสุด โอ้ มี skill passive ฮะ skill passive อันแรกคือ มีโอกาสที่ศัตรูจะติดสถานะของเราได้ง่ายขึ้นนะฮะ ทุกๆห้าวินาที มีโอกาสนะฮะ ไม่ใช่ว่าติดได้เลยนะ ฮะ แล้วก็จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง ขอบเขตถ้าโจมตีแรงบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สวยครับ โจมตีกว้างฮะ ability ที่มีโอกาสได้นะครับ ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นสาย เอ พี แน่นอนครับ เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรงบวกหนึ่ง เพิ่มฮิตถ้าไม่ตายบวกหนึ่ง เฮ้ย ถ้าไม่ตายแรง เอส พี skill อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ว่าทำให้ตายตัวนี้แรงฮะ สวย โชะเชะเลยแหละ เอ่อ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวินาที โจมตีทะลุกาด การบล็อกถ้าโจมตีสีน้ำเงินของศัตรูครับ ไม่สนกติกาฮะ คือสามารถโจมตีได้เลย ทะลุกาด อ่า โอกาสโจมตีตัว ศัตรูซ่อนตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ ตีตัวมุดดินถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ อ่า พลังกดดันวิญญาณ บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ อ้าวโห ศัตรูติดสถานะผิดปกติ โห แรงอยู่นะเนี่ย แล้วก็ อ่า มี ability ใหม่เลยฮะ คือการแชร์ การกันสถานะผิดปกติ ให้กับเพื่อนในทีมนะฮะ อิจิโกะตัวนี้จะไม่ติดสถานะผิดปกตินะฮะ คือเขาจะกัน การกันสถานะผิดปกติของเขาให้กับเพื่อนในทีมทุกคนด้วยนะฮะ โคตรสวยอ่ะตัวเนี้ย ตัวแบก ตัว the แบก ulti แรง skill แรงพอสมควรแต่ไม่แรงเท่าไหร่ แล้วก็เป็นตัว the แบกเลย ตีกิลดีฮะ เล่นแบบออนไลน์ครับ เล่นกับเพื่อนแจมเลย ผมแนะนำเลย ต่อไปเป็นอิชิดะฮะ อิชิดะฟ้าตัวนี้ อ่า ผมว่าตัวนี้แรงที่สุดละ แรงกว่าอิจิโกะนะ สำหรับผมนะ แต่ผมว่ามันเล่นยาก เพราะมันมีอะไรใหม่ๆมา อิชิดะตัวนี้นะฮะ เลือดสูงฮะ แล้วก็มี เอส พี สูง ออนฟาอิจิโกะ สี่ สี่อันนะ เอส พี สี่คะแนน แต่ว่าเขามีอะไรที่มันว้าวกว่านั้น อ่า มนุษย์ควินซี่ครับ ผู้สังหารอรันคา แล้วก็ไร้สังกัดครับ สวยนะครับ ไม้ตายติดสถานะอ่อนแรงและลูกกิน อ่อนแรงไม่พอยังดูดเลือดอีกนะ ลิงลด cool time ท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ใช่ตัวลิง ความเสียหายท่าโจมตีแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮึมอ๋อ อันนี้เป็น guard effect ครับ อ่า guard effect นะฮะ เดี๋ยวนะ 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 เนี่ยฮะ อืม มันจะตีไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งมันเต็ม มันเต็มอะฮะ พอเรากด เรากด อ่า skill ไหนสัก skill หนึ่งอ่ะ มันจะเป็นเหมือนการเปิด guard effect ขึ้นมาทำให้ ทำให้ ability อ่า อันไหนวะ อ่า ทำให้ เนี่ย ทำให้ guard effect เนี่ยทำงาน ความเสียหายถ้าโจมตีแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันแค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะฮะ จนกระทั่งขีดแดงหมดนะฮะ ประมาณนั้น มันก็เหมือนกับการ อ่า สะสม สะสมแต้มความแรงหรือเปล่า แล้วก็สามารถเปิดใช้ได้ประมาณนั้นน่ะ ถ้าให้เทียบกับตัวละครมันก็เหมือนกับ เหมือนกับอะไรนะใน R ใน อาร์ โอ วี อ่ะ เอ่อ อาร์ วี ตัวหนึ่งที่มันแบกดาบไว้ข้างหลังอ่ะ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนานด้วย อ่า เปิดใช้งาน guard effect เนี่ย จะเปิดได้แค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะ ไม่ได้เปิดแบบตลอดถาวรนะ ลดความเสียหายที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ โอ้ เวลาเปิด guard effect นี่ skill แรงร้อยขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ โคตรโกง โกงเกิน skill passive ครับ จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกสอง นะ เนื่องจากเป็นตัวเล่นมือนะ จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกสองนี่ถือว่าสำคัญมาก เพิ่มระยะหลบฉุกเฉิน สวย บิงไกลเลยแหละ ทีมปาร์ตี้เฟื้นฟูมือคาฟิล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ability ที่มีโอกาสได้ฮะ ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอบเขต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะน้อยนะ แต่ไปเจอฮิตถ้าโจมตีแรงบวกสองเข้าไป โอ้ย ฮิตถ้าโจมตีแรงบวกสองอ่ะ อันเนี้ยมันแรงกว่าอิจิโกะอีกนะ ความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวินาที อ่า ยกเลิกการ์ดและตีมุดดินไปในตัวนะ ตัวนี้เป็น ability ใหม่เลยนะฮะ ตัวละครสีแดงติดสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้น สำหรับ ability นี้นะ ทำไมอิชิดะ ability ใหม่มันเยอะจัง อ่า การ์ดเอฟเฟกต์นะฮะ เมื่อกดใช้การ์ดเอฟเฟกต์จะลด cooldown skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ทันทีไม่ได้หมายความว่ามันจะลดเรื่อยๆนะครับ แต่สมมุติว่าเรามี skill ที่เรากดใช้ไปแล้ว แล้ว skill นั้นอ่ะ มันขึ้น สิบ วิใช่ไหม แล้วเราเปิดใช้การ์ดเอฟเฟกต์มันจะลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบ นั่นก็คือ สาม นั่นแหละ คิดง่ายๆ เท่ากับว่า skill นั้นก็จะเหลือ เจ็ด วิ มันจะลดไปทันที สาม วิเลย ถือว่าดีนะ ดีเลย อีกอันนึงเป็นทีมปาร์ตี้ฮะ เพิ่มความแรง อ่า skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครสีฟ้า สีฟ้าสังกัดใดก็ได้ ตัวอะไรก็ได้ ขอแค่เป็นสีฟ้านะ ในทีมปาร์ตี้นะ เพิ่มความแรง skill ไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โทษครับ ยังไม่หมดแค่นั้น อ่า ability สังเวียน โอ้โห ตัวนี้มันสังเวียนได้ด้วยเหรอ สังเวียนสวยเลยนะเนี่ย ดูสิ เพิ่มค่า status ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ Super Armor ได้รับ item เสริมพลัง เมื่อเริ่มบวกสอง จำนวนครั้งการใช้ท่าไม้ตายบวกหนึ่ง สวยมากครับ สวยจริงๆ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว เรามาจัดกันเลย step แรกฟรีนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน มัน มันมีแค่เจ็ด step อะเพราะฉะนั้นผมจะเปิดแค่เจ็ด step นะ ถ้าเราไปเปิดแปด step เก้า step อะมันจะออกแนวไม่คุ้มแล้วนะฮะ step หนึ่งฟรีเลย อ่ะโอเคจัดไป เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตู้มันวน ถ้าเราไม่ได้อะไม่เป็นไร เดี๋ยวมันวนมาใหม่แล้วเราค่อยเปิดก็ได้
いち対いちじゃ勝ち目ないって言ってんじゃん。
แทบร้องครับ step ที่หนึ่งไม่ได้อะไรโอ้ยมันมีแค่เจ็ด step ด้วยไง คือถ้าเราดันทุลังเกินเจ็ด step อะผมว่ามันจะออกแนวไม่คุ้ม แล้วอย่างอีกไม่นานนะเดี๋ยวมันก็วนมาใหม่ แป๊บเดียว
俺はただ
ฉันแค่อยากอยู่อย่างสงบเท่านั้นนะ แชท ได้แชทก็ยังดี ถือว่าแรงมากเลยนะ แชทตัวเมื่อกี้ ตัวเดียวครับ สเต็ปที่สาม
前。
สามไม่มีครับ กดข้ามไป อ่า ต่อไปเป็นสเต็ปที่สี่ สี่ก็ยังไม่มีครับ กดข้ามไป อ่า แล้วเรามาเจอกันที่สเต็ปที่ ที่ห้านะ สเต็ปที่ห้าไม่ได้การันตีนะฮะ ไปการันตีสเต็ปที่หกนะ สงสัยอะไรในอดีตงั้นเหรอ จัดมาสิ ไม่ได้การันตีก็ออก ก้าวแรกเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกนี้ เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ ตัวเดียวเหรอ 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 หมาวะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะรักคนคนเดียว เอ้ย คำพูดของฮิโนเอะ ตัวเก่า อืม เป็นคำพูดที่เขาจากราอิจิโกะนะฮะ ตอนที่อุกิวระไปลักพาตัว จัดมา สเต็ปเนี้ย อืม ไอทิศ เองจะมาบ่อยจัง
ごばん隊の隊員たちを預かる者として
อ่ะ อ่ะ ไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่ง
私は負けるわけ
ไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่ง โอ้ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตัวนี้เอาไปดรอปน้ำหอมได้ อย่าเครียด <laughs> นี่ขนาดไม่เครียดนะเนี่ย
用意してもらった服なんだけど、
เอาวะ เอาวะ
似合ってるかしら。
เอาวะ อีกแล้ว แหม ยากจริงๆเลย หน้าตู้นี้ หน้าตู้นี้ยากจริงๆเลย สเต็ปที่เจ็ดนะฮะ สเต็ปที่เจ็ดนะฮะ สเต็ปที่เจ็ด ผีเสื้อสองตัว สีทอง จะลุ้งไหม โอ้ย แทบร้องไม่ลุ้งนะ ไม่ลุ้งครับ เสียใจเลย เรามาต่อกันอันนี้เลย เปิดเยอะอาจจะไม่ออก เปิดน้อยอาจจะออกก็ได้ไม่ออกครับ สอง เออ มันค่อนข้างเสียเวลานะ ให้ดูผีเสื้อตั้งหลายตัวขนาดนี้ เดี๋ยวผม เปิดปุ๊บกดปั๊บเลยดีกว่า อืม สเต็ปสี่ โอ้โห ดูวันนี้ดวงผมไม่ค่อยดีเลยเพื่อนๆ แล้วผมก็ไม่ได้เลยสองตัวเนี้ย ไออิจิโกะกับอิชิดะเนี่ย ใครได้บ้างนี่ ช่วยให้ผมดูหน่อยนะ ออกยากยาก ใครเอามาขิงกันในกลุ่มนี่โกรธเลยนะเนี่ย แต่เราไม่ยอมแค่นี้ละ เดี๋ยวผมจะกลับไปเปิดอีกสเต็ปหนึ่งทิ้งท้าย ถึงแม้ว่ามันจะเกินสเต็ปไปแล้วก็ตาม อืม ไม่มีเลยฮะ เสียเวลากับการเปิดทีละหนึ่ง มากๆครับ ไป อีกรอบหนึ่ง รอบนี้แหละ รอบเดียว รอบเดียวนะ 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 เฮ้ย
では、
อืมถ้างั้นข้าไปละ
行ってまいります。
ท่านพ่อท่านแม่
父上、母上。
ตัวไหนเนี่ย โอ้ย ตัวเดียวเหรอ ไม่คุ้มจริงด้วยอ่ะ โอ้โห แทบร้องเลยฮะ สรุปผมไม่ได้นะ นี่ขนาดดวงผมค่อนข้างดีนะสำหรับทุกกาชาเลย แต่ว่ากาชานี้ผม ดวงอับจริงๆ ไม่ได้ครับ ไอเซนไม่ได้ โกอาร์ตไม่ได้ โรสไม่ได้ นกไม่ได้ ได้โมโมะฮะ ตัวนี้ฮะ อ่า แชท แล้วก็กินโจสองตัวเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ